เมื่อคุณหมอป้ายแดงจากกรุงเทพจับสลากได้ไปทำงานใช้ทุนที่ยะลา เรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดาก็เกิดขึ้น
เรียกฉันสั้นๆว่าเปาะจี้ก็ได้หมอ
เป็นชื่อเล่นเหรอครับ ชื่อน่ารักดีนะครับ ลุงเปาะจิ
เฮ้ย ปอจี้อ่ะภาษามาลายูแปลว่าลุงเว้ย
อยู่เฉยๆเหอะเดี๋ยวกู้ภัยก็มาแล้ว
ถ้าจะให้อยู่เฉยๆอ่ะจะเสียเวลา 6-7 ปีไปเรียนหมอทำไมวะ
ที่น้องเจ็บปางตายขนาดเนี้ย ฝีมือใคร
คุณคิดว่ารายนี้เป็นรายเล็กๆเหรอ ไปตามมาเลยนะ เรากำลังช่วยชีวิตคนอยู่นะเว้ย
จะลุกจะหยุดจะล้มลงมันยังคงจะมีแค่เธอ ที่จะรู้
กุมภาพันธ์นี้เตรียมพบกับหนังสั้นเรื่องใหม่
ฟ้าไม่นานมันก็สว่างความ
หนังสำหรับคนหมดไฟแต่ไม่เคยถอดใจ
หรือไม่ เธอ
หัวใจต้องไปต่อ
ไอ้คนที่ดีที่สุดเนี่ย มันก็คือคนที่สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเนี่ยมากที่สุดนี่ฉันไม่ได้คิดเองหรอกนะฉันจำเข้ามาอีกทีอ่ะ